วันนี้เราจะมาดูกันว่าบริษัทชั้นนำทั่วโลกมีการทำ Digital Transformation ในฟังก์ชันการขาย โดยใช้ Data analytics หรือการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไรบ้าง เพื่อให้การขายเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น ปิดการขายได้มากขึ้นครับ
The Time Capsule Podcast. International Past for Your Future.
สวัสดีครับ ผม bensra และนี่คือ The Time Capsule Podcast จัดโดยบริษัท LiB Consulting ในวันนี้เราจะมาดูเรื่องของ Digital Transformation ในฟังก์ชันการขายโดยใช้ Data analytics หรือการวิเคราะห์ข้อมูล โดยวิธีทั้งหมดที่ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บริษัทชั้นนำของโลกหลาย ๆ ที่ทำกัน และเป็นวิธีที่ทางบริษัท LiB Consulting เองก็ได้ไปทำกับหลาย ๆ ธุรกิจ เพื่อทำให้ประสิทธิภาพในการขายขององค์กรสูงขึ้นนะครับเนื้อหาของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ตอนด้วยกัน ตอนที่แล้วเราได้ดู สอง วิธีแรกไปแล้วนะครับ วิธีแรกคือการนำ Data analytics หรือการวิเคราะห์ข้อมูลไปใช้ในการ matching จับคู่ลูกค้ากับ Sales และวิธีที่ สอง คือใช้ในการ recruiting หรือการจ้าง Sales ในส่วนของวันนี้ผมจะเล่าอีก สอง วิธีนะครับ ก็ใน สอง วิธีนี้เนี่ย อันแรกข้อที่ สาม คือ Customized development พัฒนาจุดอ่อนของ Sales แต่ละคนข้อที่ สี่ คือ Talent management ใช้ระบบประเมินจัดสรรคนและงานในองค์กร ทีมงานของเราก็จะหาเนื้อหาเกี่ยวกับเทคนิคในการบริหารจากบริษัทชั้นนำทั่วโลกแบบนี้มาแชร์ทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าใครสนใจแต่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ ผมขอเริ่มจากวิธีที่ สาม Customized development พัฒนาจุดอ่อนของ Sales สำหรับข้อนี้เนี่ยคือการนำ Data Analytics มาใช้ทำให้เราสามารถฝึกจุดอ่อนของ sales แต่ละคนได้ สามารถที่จะ Customize หรือว่าปรับเนื้อหาที่ sales แต่ละคนเรียน ให้เข้ากับจุดอ่อนของแต่ละคน ไม่ได้เป็นการบังคับให้ทุกคนได้รับการ train หรือว่ารับการฝึกในเนื้อหาที่เหมือนกันตลอด เพราะว่า sales แต่ละคนเนี่ยเขาก็มีจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกัน อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราสามารถจะแบ่งความสามารถในการขายออกมาได้เป็น หนึ่งร้อย หัวข้อด้วยกัน เช่นการอธิบายเกี่ยวกับราคา การอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันสินค้า การพูดปิดการขาย พูดเปรียบเทียบกับคู่แข่งบริษัทที่หนึ่ง หรือพูดเปรียบเทียบกับคู่แข่งบริษัทที่สอง แล้วเนี่ย เราก็จะให้ sales แต่ละคนมาทบทวน แล้วก็ได้รับการฝึกแค่ในหัวข้อที่ตัวเองทำไม่ได้เท่านั้น สำหรับขั้นตอนการสร้าง Customized development หรือการใช้ Data analytics มาพัฒนาจุดอ่อนของ sales เนี่ยมีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนแรกคือการประเมินความสามารถในปัจจุบันของ sales ให้รู้ว่าอะไรคือจุดแข็ง อะไรคือจุดอ่อนของแต่ละคน ขั้นตอนที่ สอง คือการสร้างคอนเทนต์ โดยแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยๆ ให้ sales ไปเลือกดูแค่อันที่เป็นจุดอ่อนของตัวเองเท่านั้น ขั้นตอนที่ สาม คือการทำ monitoring หรือการคอยติดตาม คอยทำข้อหนึ่งอย่างต่อเนื่อง ให้เรารู้ตลอดว่า sales แต่ละคนเนี่ยเขาควรจะพัฒนาอะไรบ้าง สำหรับขั้นตอนแรกมันก็มีวิธีประเมินความสามารถปัจจุบันของ sales ได้หลายวิธีนะครับ ง่ายที่สุดเลยก็คือให้หัวหน้าก็คือคนในบริษัทเราเนี่ยแหละเป็นคนประเมิน อีกวิธีหนึ่งก็คือให้ call center นะครับโทร follow up ลูกค้าที่ไม่ซื้อสินค้าของเรา เพื่อไปถามดูว่าในขั้นตอนการขายเนี่ยมีขั้นตอนไหนไหมที่ลูกค้าไม่ชอบ หรือว่าอยากจะให้ปรับปรุง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าบริษัทเรามีการใช้ Data analytics มาทำ matching จับคู่ sales กับลูกค้า ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ผมเล่ารายละเอียดไปในตอนที่แล้วนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้อยู่เราก็สามารถจะดูข้อมูลได้ว่า sales แต่ละคนเขาปิดการขายลูกค้ากลุ่มไหนได้ดีหรือไม่ดี แล้วเราก็มาดูว่าถ้าจะปิดการขายลูกค้ากลุ่มที่ sales คนนี้ปิดไม่เก่งเนี่ยมันจะต้องใช้ความสามารถอะไรบ้าง อย่างเช่น สมมุติว่ามี sales คนหนึ่งเขาสามารถจะปิดการขายลูกค้ากลุ่ม A ได้ดีมากเลย แต่ถ้าไปเจอลูกค้าประเภท B ปุ๊บเนี่ยปิดการขายไม่ค่อยได้ เราก็จะรู้แล้วว่า sales คนนี้เนี่ยเขามีจุดอ่อนในเรื่องที่ลูกค้ากลุ่ม B ให้ความสำคัญ ถ้าสมมุติว่าลูกค้ากลุ่ม B คือกลุ่มที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับราคา แล้วก็ดูบริษัทคู่แข่งที่ชื่อกอไก่อยู่ เราก็รู้แล้วว่า sales คนนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องฝึกการอธิบายราคา แล้วก็การพูดเปรียบเทียบกับคู่แข่งบริษัทกอไก่ให้มากขึ้นนะครับ ทีนี้หลังจากประเมินความสามารถในปัจจุบันของ sales แล้ว เราก็ต้องเตรียมคอนเทนต์สำหรับการพัฒนา sales ต่อไป โดยจุดสำคัญตรงนี้เนี่ยคือการแบ่งคอนเทนต์นะครับซอยเนื้อหาออกมาให้เป็นหมวดหมู่ย่อยๆ ตอนที่เราจะฝึกพนักงานเนี่ยแน่นอนว่าการให้เรียนรู้เนื้อหาทั้งหมดก็สำคัญนะครับ แต่ว่าในความจริงพอเรามาฝึกด้วยเนื้อหาเยอะๆ sales ก็ไม่สามารถที่จะจำได้หมด หรือบางทีก็ไม่ค่อยอยากเรียน เพราะฉะนั้นเวลาทำคอนเทนต์เนี่ยแทนที่เราจะทำเป็นวิดีโอนะครับหรือคอนเทนต์การเรียนการสอน หนึ่ง ชั่วโมง เราก็แบ่งวิดีโอออกเป็นอันละ สามถึงห้า นาที แล้วแต่ละอันก็จะเป็นหัวข้อย่อยๆต่างกันไปนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะสามารถให้ sales มาทบทวนแค่ในหัวข้อที่ตัวเองยังอ่อนอยู่ ไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาเรียนใหม่ทั้งหมด โดยตอนที่ทำเนื้อหาเราสามารถจะทำเป็น e-learning เป็นวิดีโอไปเลยก็ได้ หรือว่าจะเริ่มทำจากเป็นหนังสือนะครับเป็นแมนนวลกระดาษก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าพูดมาถึงขนาดนี้แล้วหลายท่านอาจจะคิดว่าแนวคิดทั้งหมดนี้เนี่ยมันสามารถจะใช้ได้กับการขายกับลูกค้าโดยตรงได้เลย ไม่ได้มาใช้กับการพัฒนา sales ได้อย่างเดียว ซึ่งอันนี้ก็ตามนั้นเลยนะครับ เช่นถ้าสมมุติว่าเราทำวิธีที่หนึ่งที่เป็นเรื่องของการ matching ที่เราไปในตอนที่แล้วอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าคุณสมบัติของลูกค้าแต่ละคนเป็นอย่างไร ถ้าเรารู้ คุณสมบัติของลูกค้าแต่ละคน เราก็สามารถที่จะส่งคอนเทนต์ที่เหมาะสมกับลูกค้าคนนั้นไปให้ลูกค้าดูก่อนได้ ซึ่งวิธีการส่งแค่คอนเทนต์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า เป็นสิ่งที่หลาย ๆ ธุรกิจที่ไม่ค่อยมีพนักงานขายเนี่ยเขาเริ่มทำกันแล้ว อย่างบางทีหลาย ๆ บริษัทก็จะเตรียมคอนเทนต์เป็นวิดีโอไว้จำนวนเยอะมาก ๆ เลยนะครับ แล้วมาเลือกส่งให้ลูกค้าดูแค่อันที่เหมาะสมกับคุณสมบัติหรือสน หรือเหมาะสมกับความสนใจความต้องการของลูกค้านะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาของวิธีที่ สาม Customized development พัฒนาจุดอ่อนของ sales แต่ละคนนะครับ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายก็คือวิธีที่ สี่ Talent management ใช้ระบบประเมินจัดสรรคนและงานในองค์กร ข้อนี้คือการใช้ข้อมูลเกี่ยวกับ sales แต่ละคนจากระบบประเมินมาดูว่า เราควรจะให้ sales แต่ละคนทำงานอะไร ทำงานกับใคร ซึ่งถ้าจะทำข้อนี้ได้ดี เราจำเป็นจะต้องมีระบบการประเมิน sales ที่ดีก่อน โดยเริ่มจากการนิยามก่อนว่า ถ้าจะเป็น sales ที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect สำหรับบริษัทเราเลยเนี่ยจำเป็นจะต้องมี skill หรือความสามารถอะไรบ้าง โดยอาจจะมี หนึ่งร้อย ข้อ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าตอนนี้ sales แต่ละคนสามารถจะทำแต่ละข้อใน หนึ่งร้อย ข้อเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหน โดยใช้วิธีการประเมินความสามารถปัจจุบันของ sales เหมือนกับที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ พอเรามีข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็จะสามารถใช้จัดสรรคนได้ อย่างเช่น ถ้าเราจะตัดสินใจว่าจะให้ sales คนไหนไปทำงานกับหัวหน้าคนไหนเนี่ย เราก็อาจจะให้ sales ไปอยู่กับหัวหน้าที่เก่งในเรื่องที่เป็นจุดอ่อนของ sales หรือเวลาที่จะต้องตัดสินใจว่าจะให้ sales คนไหนมารับลูกค้าต่อจาก sales คนเดิมที่ลาออกไป เพื่อให้โอกาสปิดการขายสูงที่สุด เราก็อาจจะเลือก sales ที่มีคุณสมบัติหรือความสามารถคล้ายๆกัน ระบบประเมินเนี่ยเป็นส่วนที่เชื่อมกับส่วนอื่นๆหมดเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วว่า sales ในอุดมคติของบริษัทเรามีคุณสมบัติ มีความสามารถอย่างไรบ้าง เราก็เลือกจ้างคนที่มีคุณสมบัติใกล้ๆกับอุดมคติให้เข้ามามากที่สุด หลังจากนั้นถ้ายังมีส่วนที่ขาดอยู่เราก็มาพัฒนาในบริษัทด้วย Customized development ถ้ายังมีความสามารถหรือคุณสมบัติบางอย่างที่ยังไม่สามารถจะสร้างได้จากการจ้างงานหรือการพัฒนาคน เราก็ใช้ matching นะครับ หรือการจับคู่ sales คนนั้นกับลูกค้า หรือว่าจับคู่เข้ากับงานที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ความสามารถที่ sales ไม่ค่อยมีนะครับ ก็คือถ้าเรามีระบบประเมินที่ดีแล้วเนี่ย เราก็สามารถจะ visualize หรือเปิดรายละเอียดว่า sales ในอุดมคติในของบริษัทเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วเราก็จะสามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในการจ้างคน ในการพัฒนาคน แล้วก็ในการจับคู่ sales กับลูกค้า หรือว่าจับคู่กับงานได้ โดยมี Data analytics มาช่วยทำงานวิเคราะห์ข้อมูลให้นะครับ ซึ่งตอนที่เราจะทำตอนแรกเนี่ยยังไม่จำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมากมาย ไม่ต้องมีเทคโนโลยียังไม่ต้องเอาพวก เอ ไอ อะไรมาใช้ก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนแรกคือการนิยามก่อนว่า sales ในอุดมคติของบริษัทเราเนี่ยเป็นอย่างไร ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาทั้ง สี่ วิธีในการทำ Digital Transformation ในฟังก์ชันการขายโดยใช้ Data Analytics มาทำให้การขายเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น ปิดการขายได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอ list อีกรอบแล้วกันว่าทั้ง สี่ วิธีมีอะไรบ้าง เริ่มจากวิธีแรกคือ matching จับคู่ลูกค้ากับ sales วิธีที่ สอง คือ recruiting จ้างพนักงานขาย วิธีที่ สาม คือ Customized development พัฒนาจุดอ่อนของ sales แต่ละคน วิธีที่ สี่ คือ Talent management ใช้ระบบประเมินจัดสรรคนและงานในองค์กร ถ้าท่านไหนมีคำถามอะไรหรือว่าสนใจอยากจะคุยกับทีมงานเพิ่มเติมก็สามารถจะพิมพ์มาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ หรือจะติดต่อมาโดยตรงที่ Facebook Page The Time Capsule Podcast ได้เลยเหมือนกัน ทีมงานของเราก็จะหาเทคนิคนะครับจากบริษัทชั้นนำนะครับหา Case Study หรือ Framework ต่างๆ มาแชร์ทุกอาทิตย์ ถ้าท่านไหนสนใจก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สำหรับวันนี้ผม bensra และ The Time Capsule Podcast ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนเท่านี้ สวัสดีครับ